สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับเอเชียทอโต้นะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัททอโต้นะคะ วันนี้เอเชียจัดรถกระบะเข้าใหม่มาแนะนำค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นขายดี เป็นกระบะเจ้าตลาดของบริษัทเราเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ชอบเกียร์ manual นะคะ ได้ สี่ ประตูยกสูงนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดแปด G Prerunner Double Cab นะคะ ได้ สี่ ประตูเกียร์ manual และที่สำคัญเลขไมล์วิ่งไปแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง บอกเลยว่ารถใช้งานน้อยสภาพสวยเกรด A รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดตัวออปชันนะคะ เดี๋ยวเอเชียจะพาไปรับชมกันเลยนะ สำหรับคันนี้ด้านหน้าของเขานะคะ ตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้เลย โคมไฟใสๆ สวยๆ ไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นรังผึ้งแบบนี้สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เทาได้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะ แล้วก็โลโก้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เจ้าของเดิมก็แต่งมาให้นะคะ เป็นล้อแม็ก แบบนี้เลยนะคะ มีแถบโครเมียมเล็กน้อยแบบนี้นะคะ รัดด้วยยางโอตานี้นะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วได้ยางปีใหม่ๆไปใช้ด้วยนะคะ สภาพดอกยางลึกๆเลยใช้ได้ยาวๆแน่นอน กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ ติดมาให้เรียบร้อย มือเปิดนะคะ ได้เป็น โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้ toyota ทุกบานมีสัญญาณกันขโมยให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้ครบแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมภายในคร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้ภายในคร่าวๆก็ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะ ตัวคอนโซลนะคะ ตรงช่องแอร์นะคะ ก็เจ้าของเดิมเขาตกแต่งมาให้นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย รับประกันนะคะ พี่ๆขาโครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เกรด A แน่นอน เดี๋ยวพาชมโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะ อ่า นี่ หนูแกะให้ดูเลย เม็ดอาร์ตเรียงกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ระบบสัมผัสก็คือดีมากนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใดๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่ะพาดูหัวน็อตนิดนึงนะคะสำหรับตัวน็อตได้น็อตเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีขยับไม่มีกระดิกเลยนะคะ รับประกันบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ พาชมด้านหลังห้องผู้โดยสารนิดหนึ่งได้เป็นตัวเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมแอร์ตอนหลังให้ถึงสองช่องแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งมาได้สวยเลยสำหรับคันนี้นะคะ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมชัดสติกเกอร์ สี่คูณสี่ แบบนี้ diff lock แบบนี้นะคะ และคันนี้ได้ขับ สี่ ด้วยนะคะ ได้เป็นตัว สี่คูณสี่ แบบนี้เลยนะคะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ manual หก speed ไฟท้ายเดิมโรงงาน multi-reflector แบบนี้สภาพโคมไฟใสๆสวยๆ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดแถบโครเมียมนะ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้นะคะ โลโก้นะคะ สภาพสวยเลยมาครบจากโรงงาน ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ สภาพภายในก็ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสภาพสวยเลยค่ะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวไม่มีรอยง้างใด ๆ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพล้อสวยๆ ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนใด ๆ แน่นอนอ่ะเดี๋ยวพาชมออปชั่นนะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบ Smart Keyless ด้วยนะคะคันนี้นะ ระบบของเขาก็จะเป็น Push Start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะได้เป็นระบบกระจกออโต้ทุกบานเป็น central lock แบบนี้เลย ปรับกระจกพับไฟฟ้าได้ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะหนังของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็นแบบ multifunction มี cruise control นะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ให้นะคะ แบบนี้เลยนะ ในส่วนของจอกลางนะคะ ก็จะได้เป็นจอกลางระบบทัชสกรีนด้วย มาพร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ T-Link ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ได้แอร์เป็นระบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือโหมดนะคะสำหรับปรับเป็นขับ สอง หรือว่าขับ สี่ ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนขึ้นเขาลงเขามากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ manual หก speed แบบนี้เลยนะคะ สภาพหัวเกียร์ใหม่ๆเลยนะพี่ๆนะสำหรับใครที่ชอบนะคะ เหยียบคลัตช์นะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ภายในสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยอ่าหนูเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะพี่ๆ เป็นยังไงบ้างคะถูกใจไหมคะสำหรับใครที่กำลังตามหานะคะ เกียร์ manual นะคะ หนูบอกเลยว่าสมัยนี้หายากแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นรถปีใหม่ ๆ เขาจะได้เป็นตัวเกียร์ออโต้กันหมดแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ แล้วก็สภาพห้องเครื่องก็คือใหม่ ๆ เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาดูตั้งแต่ตัวแผ่นเพจของเขาเลย แผ่นเพจเลขถังนะคะ ตรงรุ่นนะคะ พี่ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใช้งานน้อยนะคะ และสภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องใหม่ๆเลยแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะ พี่ๆพาดูโครงสร้างนิดหนึ่งตัวน็อตนะคะ บอกเลยเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมๆนะคะ sealer เดิมทั้งหมดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ แล้วก็สังเกตได้จากโลโก้ปั๊ม toyota นะคะ พี่ๆฝาเดิมไม่เคยถูกแกะถูกเปลี่ยนใด ๆ เลยนะคะ มีโลโก้พร้อมเลยตัวนงตัวน็อตไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะ คานหน้าไฟหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ตัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูแลให้ครบเลยภาษีพรบแล้วก็ดูแลให้แน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดแปด จี นะคะ ตัว Prerunner Double Cab ได้ สี่ ประตูเกียร์ manual นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ๆค่ะ ได้ขับสี่ด้วยนะคะ ขึ้นเขาลงเขาสบายเลยนะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หรือใครอยากซื้อสดเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะพี่ๆ หากสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ อย่าลืมรีบติดต่อทักแชท inbox เข้ามานะคะ และบอกเลยไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นนะคะ พี่ๆ รถใช้งานน้อยจริงๆ หากใครสนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ